สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันใน Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้มันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็นกิจกรรมแข่งร่อนเวหานะครับ เริ่มเกมเนี่ย
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ถ้าเราล็อกอินเข้ามานะครับผมมันจะมี quest ให้เรารับนะครับแล้วก็ให้มาคุยกับ
背が高くなるんだろう。
เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม เนี่ยมันจะให้มาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มาคุย พอคุยเสร็จเนี่ยอ่ามันก็จะให้เราเริ่มทำกิจกรรมได้เลยนะครับผม กิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอ่า การร่อนนะครับผมให้ ไปจุดที่กำหนดนะครับผมแล้วก็เก็บเหรียญเก็บพลังงานระหว่างทางพลังงานระหว่างทางที่เขาสอนเนี่ยก็จะมีการพุ่งระหว่างที่บินอยู่ แล้วก็ลอยตัวระหว่างที่บินอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเราทำคะแนนได้ทุกหมื่น สองหมื่นแล้วก็สามหมื่นคะแนนนะครับเราก็จะเก็บ กดรับของรางวัลได้ตาม target ที่เขาตั้งไว้เลยนะครับผมซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเปิดให้วันละหนึ่งจุดนะครับส่วนวันแรกเนี่ย ผมมีคลิปที่ผมบินเป็นตัวอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้วันละหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมถ้าสำหรับใครที่อยากรู้แนวทางการบินแต่ว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากลองท้าทายดูก่อนก็ลองกันก่อนเลยก็ได้นะครับผมมันไม่ได้ยากเนาะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีทริคอะไรยังไงก็ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมอัดไว้เลยแล้วกันนะครับผม
このままだと
ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิป
眠くなっちゃうよ。
การบินนะครับผมสำหรับวันแรกเนาะเดี๋ยวยังไงก็วันที่สองที่สามเนี่ย มันน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมยังไงก็เข้ามารอดูกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบายครับ